ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางเกิดเหตุนะครับผม พายุ รุนแรง ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นครับ มีรถประสบอุบัติเหตุ และโดนเสาไฟฟ้าทับหลายคันเลยครับผม นี่ครับผม นี่ฮะ เห็นได้ชัดเลยครับ นี่รถผม ครับผม <coughs> เดี๋ยวต้องไปทำลายครับ ตอนนี้มันติดเสาไฟฟ้าสายไฟครับ ตอนนี้รถกู้ภัยและรถโรงพยาบาล มาช่วยเหลือแล้วครับผม หลายคันแล้วครับ